นิยายเรื่อง คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หัวใจวาวุ่น บทประพันธ์โดย Lompad พากย์เสียงโดย พี่รมรตี นิยายเรื่องนี้ซึ่งหวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดคัดลอก ดัดแปลง หรือว่านำไปเผยแพร่ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์ มิเช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อนักเขียนได้มีรายได้และเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ฟังกันนะคะ หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจกับนักเขียนและนักพากย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เพชรภูมิ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ผู้มีชีวิตเพื่อลูกชายเพียงคนเดียว ที่เขาเฝ้าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด เขาคือผู้ชายหลุด คิว ซี ในความคิดของหันษา ผู้เป็นสาวสวยอยู่ข้างบ้าน เขาขยันไม่เที่ยว แล้วก็ไม่ดื่ม ไม่สูบ ไม่หมกมุ่นเรื่องผู้หญิง ผิดแผกจากผู้ชายทั่วไปที่เคยพบเจอ เธอคิดว่าชีวิตของเขาอาจจะน่าเบื่อ ก็เลยเสนอตัวเข้าไปใกล้ชิด ยัดเยียดความหรรษาที่เกิดจากผู้หญิงที่ชื่อหรรษา คนนี้ให้หัวใจได้วาวุ่น แต่ติดอยู่ที่อย่างเดียว เขาดันปฏิเสธ ตัวอย่างของเนื้อหานะคะ ได้งับ เดี๋ยวไปกับพี่อุดเองครับพ่อ น้องเดี่ยว ยืดอกตบมือปูปู น้องเดี่ยวเป็นผู้ชาย ปกป้องผู้หญิงได้ แต่เราเป็นเด็ก รู้ไม่ทันผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าคนนี้หรอก เพชรภูมิ ความมืออีกข้างของลูกมาจับเอาไว้ แล้วก็เหล่ตามองอีกคน ยิ้มเยอะๆแบบนี้ ก็ยิ่งต้องระวัง ระวังอะไรล่ะจ๊ะ ระวังหัวใจหรอ หันสาจิบตรงๆ ไม่คิดจะกัก เพราะว่าเพชรภูมิคงรู้ทันเธอหมดแล้ว ระวังจะกินแห้ว แล้วเขาก็ตอบกลับมาตรงๆเช่นกัน